สวัสดีครับร้อยตำรวจตรีปัญญวัฒน์กระทุ่มเขตประธานเครือข่ายประชาคมงดเหล้าจังหวัดจันทบุรี วันนี้เราได้มาแสดงความชื่นชมยินดีกับ เครือข่ายงดเหล้าที่เป็น ตัวแทนของอำเภอ โป่งน้ำร้อนที่สามารถที่งดเหล้าครบพรรษา รวมทั้งหมดเนี่ย75 ท่านนะครับจาก ผู้เข้าสมัครเนี่ย274 คนที่เข้าในปีนี้นะครับวันนี้เรามีท่านนายอำเภอท่านประพิษยานปัญญานะครับซึ่งท่านเป็นนายอำเภอนักรณรงค์เรื่องของงดเหล้าของปีที่ผ่านมานี้ด้วยนะครับปี 2567 นะครับ ในการนี้นะครับมีผู้ที่เข้ามาร่วมรับ ทั้งหมดเนี่ย75 แต่วันนี้มารับ 36 ท่านส่วนติดภารกิจแล้วก็เราก็จะเอาไปมอบให้ ในภายหลัง ในส่วนหนึ่งเนี่ย เราเห็นว่ากิจกรรมดีๆที่จะมาช่วยกัน เชิดชู แล้วก็มอบ เกียรติบัตรให้โดยให้หน่วยงานราชการเนี่ยโดยวันนี้เราใช้ในวงของการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านและข้าราชการอะไรต่างๆด้วยนะครับก็ทำให้พวกที่ เพื่อนพี่น้องเราที่ได้อด หรืออดใจมาจนครบ3 เดือนเนี่ยได้มีโอกาสได้ รับการชื่นชมจาก หัวหน้าส่วนราชการด้วยนะครับอันนี้คือเป็นจุดเป้าที่เราจะมาทำกันวันนี้ครับสำหรับการคาดหวังของเรานะครับในส่วนของเครือข่ายองค์กรงดเหล้าเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับในส่วนของราชการต่างๆนะโดยผู้ใหญ่บ้านกำนันซึ่งเป็นกำลังหลัก ที่อยู่กับในระดับหมู่บ้านในระดับตำบลเนี่ยจะไปเชิญชวนพี่น้องที่อยู่ในตำบลด้วยการห่วงใย รัก ในเรื่องของสุขภาพนะดันในเรื่องของการงดเหล้า ครบพรรษาให้มากขึ้นและในส่วนของเครือข่ายเนี้ยที่รับวันนี้เนาะก็ในผู้ประสานงานเนี่ยก็จะชวน งดต่อนะฮะเป็นคนหัวใจเหล็ก อีก1 ปีให้ครบ1 ปี แล้วก็ จะรวบรวมคนที่อยู่จนครบ3 ปีเนี่ยเป็นคนหัวใจเพชรซึ่งจะมอบเข็มแล้วก็มอบประกาศโล่ให้อีกครั้งหนึ่งครับ